คุณผู้ชมจำกันได้เวลาผู้ประกอบการเขาอยากจะขอขยับขึ้นค่าโดยสารเนี่ยเขาจะขอเป็นหลักสตางค์ต่อกิโลเมตรนะคะแต่อยากให้คุณผู้ชมลองดูในช่วงเวลานี้ค่ะการขอขึ้นราคาเพื่อให้มันพอจะคุ้มกับต้นทุนที่ผู้ประกอบการเขาต้องเดินรถสายยาวอย่างจังหวัดน่านกับจังหวัดแพร่ที่วิ่งกันอยู่ในเวลานี้เนี่ยผู้ประกอบการบอกว่าถ้าจะปรับขึ้นค่าโดยสารจริงๆเนี่ยต้องขึ้นอีกถึง8บาทเลยทีเดียวค่ะ ผู้ประกอบการรถตู้โดยสารสายเด่นชัยแพร่ที่จะต้องวิ่งไปถึงอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านขอปรับขึ้นค่าโดยสารแล้วนะคะบอกว่าแต่เดิมเนี่ยคิดอยู่94บาท ราคาที่จะต้องขึ้นมาคือ112บาทค่ะ น้ำมันมันพุ่งนำหน้าไปมากนะคะ ในเวลานี้เนี่ยเส้นทางที่ยังพอจะเก็บราคาเดิมได้108บาทก็คือวิ่งจากน่านไปที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติค่ะเจ้าของรถบอกว่าสถานการณ์โควิดคลี่คลายลงไปลูกค้าก็กลับมาเพิ่มมากขึ้นแต่ก็มาเจอกับราคาน้ำมันที่มันเพิ่มขึ้นมาแบบนี้มองว่ารัฐบาลควรจะมีมาตรการช่วยเหลือค่ะ
ไอ้ก็ไอ้ให้ ตึงราคาน้ำมันอันก็ลดจ่วยราคาน้ำมันค่าขนส่งนี่ก็ได้ครับ แบบอย่างบัตรอย่างแตะกอนก็ได้ครับแบบ NGV นะ ลดเฉพาะเป็นอันนี้3 บาท5 บาทก็ว่าไป
ค่ะอ๋อค่ะ
เพราะว่าแต่ก่อนเคยลด NGV มา3 บาทกัน ใจบัตรรถนี่ครับใจบัตรของไอ้รถโดยสารนี่
อ๋อ
ผมว่าน่าจะช่วยใจนั่นดีกว่าช่วยเป็นเฉพาะกลุ่มเอา
ผลกระทบเนี่ยมันคงจะเห็นชัดเจนมากถ้าคุณผู้ชมเป็นคนที่ต้องวิ่งรถระยะทางไกลนะคะอย่างคนที่เขาขายมะพร้าวสดที่สวนสิริจิตอุทยานกำแพงเพชรค่ะ
ใช่ครับเพราะว่า
ต้องไปซื้อมะพร้าวที่พิจิตร
ผมก็รู้ราคานะ แต่ผมไม่พูด
แต่ตอนนี้เนี่ยยังคงพอมีกำไรเหลือที่จะ
อันนี้ผมขาย 25
ขายน้ำมะพร้าวในราคาเดิมได้โดยยอมรับว่าเห็นใจบรรดาลูกค้าจากภาระค่าครองชีพที่สูงมากในเวลานี้ค่ะ
ที่ไหนมานะครับตอนนี้
อันนี้คือพระวิจิตรครับ
ตอนน้ำมันไปพิจิตรเนี่ย
อ่า ครับผมไป
ตอนน้ำมันจะไม่แพงนี่
ตอนไม่แพงก็300ก็ไปกลับได้ครับ
ตอนนี้
ตอนนี้ไม่ได้ครับ500 <chuckles> ยิ่งหนักๆด้วยยิ่งโอ้โห <chuckles> เนาะเครื่องยนต์มันก็เร่งทำงานหนักมันก็ยิ่งกินครับ
อ๋อเป็นห่วงผู้บริโภคเหมือนกันที่ยังไม่ขึ้นนะฮะ
ครับผมยังไม่ขึ้นเป็นห่วงครับ ไม่อยากให้เขากินของแพง <chuckles>
ต้นทุนก็ไปรับมาแล้วลูกเท่าไหร่เนี่ย
ตอนนี้เหรอครับ มันตอนนี้นะ16 บาทถึง18 บาท แล้วแต่เล็กกลางใหญ่
อ๋อ
ครับผม
ตอนนี้อาจจะยังพอเป็นช่วงเวลาที่บรรดาพ่อค้าแม่ค้าเขาไปปรับลดอย่างอื่นเพื่อทำให้ราคาสินค้าเนี่ยยังขายในราคาเดิมได้นะคะแต่เงื่อนไขที่สำคัญก็คือราคาน้ำมันต้องไม่ขึ้นไปกว่านี้แล้วค่ะ
ก็ขายยังขายราคาเดิมอยู่ถุงละ20เหมือนเดิม
เหรอแล้วจำนวนลูกอะครับ
จำนวนลูกก็6ลูกเท่าเดิมไม่ลด
เหมือนเท่าเดิม ป้าไม่ขึ้นเหรอ
ก็มันขึ้นเป็นบางอย่างอะเราก็ยังพอขายได้เราก็ขายไปก่อน
อ๋อ
สงสารคนกิน พูดดังๆหน่อยก็ได้
ครับ สงสารคนกิน ยอมรับต้นทุนไว้นะ
ยอมรับต้นทุนมันได้น้อยหน่อยก็ยังพออยู่ได้ก็อยู่ไปก่อน
อ๋อ